Hello สบายดีทุกคนมาพบพ้อกับแม่ Parisa พารวยอีกแล้วจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้แม่พาริสิมาแบ่งปันหัวข้อหัวข้อหนึ่งเนาะซึ่งเอิ้นว่าจงใช้โซเชียลมีเดียให้ไปสู่ทางรวยบ่แม่นใช้เพื่อความม่วนซื่นความบันเทิงไปล้าๆเนาะทุกคนรู้บ่ว่าโซเชียลมีเดียถ้าเฮาใช้ถูกวิธีเฮาจะเห็นวิธีรวย แต่เฮาใช้บ่ถูกวิธีมันจะเป็นอันตรายมหาศาลและสิ่งที่เฮาจะเจอทุกคนรู้บ่ว่าอันดับแรกก็คือเนาะมันจะเสียเวลาชีวิตเนาะเสียเวลาชีวิตคือแนวใดทุกคนรู้บ่ว่าคนที่สร้างโซเชียลมีเดียมาหรือว่าคนที่ผลิตโซเชียลมีเดียมาบ่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่า ไอ จี หรือว่าอีหยังต่างๆเนาะหลายๆอย่างเนาะ YouTube อย่างก็แม่นเนาะคือจุดประสงค์หลักๆของผู้สร้างโซเชียลมีเดียมานะเขาเจ้าอยากให้เฮานี่เสพติดเนาะเป้าหมายหลักๆคือเขาอยากให้เขาเสพติดให้เขาเบิ่งและเขาอยากเบิ่งอยากเบิ่งตลอดอยากเบิ่งต่อเนื่องบ่อยากออกบ่อยากไปไสอยากใช้เวลาทั้งหมดนะกับโซเชียลมีเดียตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาได้คือจุดประสงค์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนาะดังนั้นเนาะเวลาเขาเบิ่งอย่างแล้วนะเขาจะเสพติดกับมันคือเช่นยกตัวอย่างว่าอ่ะเดี๋ยวแม่พลิสิยกตัวอย่างว่าละคร หนังนี่เนาะทุกคนเคยเบิ่งหนังบ่คือจุดประสงค์ของเขาคืออยากให้เขาเสพติดบ่แล้วเขาก็จะจับจุดว่าอ่าตอนที่ว่าสร้างละครมาเขาจะมีท่อนแบบอ่ะแล้วท่อนฮุกซะเนาะบนท่อนฮุกเนาะเป็นเพลงเนาะ teaser ออกมาประมาณว่าพระเอกตีนางเอกบ่หรือว่าพระเอกเข้าใจผิดนางเอก หรือว่าแม้กระทั่งว่านางร้ายมันมาตบแบบนางเอกอย่างประมาณนี้สินะเฮ็ดให้เขามีความตื่นเต้นเฮ็ดให้เขามีความอยากเบิ่งให้เขาไปเบิ่งต่อในตัวที่ว่าเขาเฮ็ดเป็นตัวเต็มเนาะอันนี้คือจุดประสงค์หลักๆของโซเชียลมีเดียดังนั้นเนาะทุกคนเนาะเวลาเขาไปใช้เวลาอยู่กับมันหลายเสียเวลากับมันหลาย มันจะเฮ็ดให้เขาเสียเวลาชีวิตเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าจุดประสงค์หลักๆของเขาอยากให้เขาติดเด้เนาะอันนั้นคือข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเนี่ยทุกคนข้อที่สองของโซเชียลมีเดียก็คือจะบั่นทอนความสำเร็จ เนาะหลายๆคนพูดว่าบั่นทอนความสำเร็จคืออย่างเนาะอ่ะเช่นยกตัวอย่างว่าแม่พิลิสิเว้าคร่าวๆให้ทุกคนเนี่ยเบิ่งและเห็นภาพเด้อทุกคนเด้อเวลาทุกคนเข้าไป Facebook เนาะ Facebook Fanpage เนาะของข่าวซันซาเนาะของเราเฮานี่แหละเนาะเลื่อนไปประมาณยี่สิบโพสต์เด้อยี่สิบโพสต์ทำอิดอยู่ในเพจทุกคนจะเห็นว่าในยี่สิบโพสต์นั่นนะข่าวลบจะหลายกว่าข่าวบวกเนาะแม่พิลิเชื่อว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ข่าวลบหลายกว่าข่าวบวกเพราะว่าคนที่เขียนเพจเขาเจ้าขายข่าวเนาะทุกคนเนาะบัดนึงแล้วว่าเลื่อนไปยี่สิบโพสต์นั่นเนาะโอ้คนติดโควิดเพิ่มขึ้นบ้านแดงเพิ่มขึ้นเลื่อนไปอีกแล้วว่าคนจี้กันตายยิงกันตายปุ้นจี้หรือว่าข่มขืนหรือว่าอาชญากรรมหรือว่าอหย่างต่างๆเนาะซาโพทำอีกจะเห็นข่าวลบหลายกว่าข่าวบวกดังนั้นเวลาเขาเสพข่าวลบไปเนาะทุกคนเสพข่าวลบไปแล้วเขาจะได้ความคิดลบๆอะนะเข้ามาในหัวเข้ามาในหัวตลอดยิ่งก็คิดในหัวว่า โอ้ยโควิดมาอีกแล้วข่อยจะเฮ็ดจังไดเนาะข่อยบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังแล้วข่อยบ่เฮ็ดหยังหรอกต่อไปเดี๋ยวข่อยไปข่อยก็บ่ได้แล้วข่อยบ่ไหวแล้วข่อยเสพแต่ข่าวลบๆไปเฮ็ดให้เขาบั่นทอนความสำเร็จบ่อยากเฮ็ดหยังบ่อยากก้าวไปไสบ่อยากพัฒนาตัวเองบ่อยากเฮ็ดอีหยังอยู่แต่บ่อนเก่าย้อนหยังย้อนเสพแต่ข่าวลบเข้าไปอันนี้ก็คือข้อที่สองที่ว่าทุกคนจะบรรเทาบั่นทอนความสำเร็จเด้อทุกคนเนาะเสพข่าวลบหลายกว่าข่าวบวกแล้วเขาจะบ่ฮู้วิธีคิดบวกเลยดังนั้นอย่าไปเสพข่าวลบหลายกว่าข่าวบวกพยายามเสพข่าวที่เป็นข่าวบวกเท่านั้นและข้อที่สามเด้อทุกคนข้อที่สามก็คือเนาะหลายๆคนผู้บอกว่าข้อที่สามก็คือโซเชียลมีเดียจะให้ได้เขาสมาธิพังเนาะสมาธิพังคือใดอ่ะเส้นยกตัวอย่างว่าทุกคนไปเบิ่ง TikTok แม่ผลิตบอกได้เลยว่าเนาะใน TikTok ที่เขาเลื่อนไปประมาณ สิบห้าวิอะสิบห้าวิที่คนเลื่อนทุกคนเลื่อนไปเนาะวีทำอิดเต้นโอ้ม่วนซื่อนี่ฮะปาร์ตี้คลิปที่สองปุ๊บตลกขึ้นมา <laughs> หัวน้ำจุดสิบทันเนาะคลิปที่สามมาปุ๊บโอ้ดราม่าให้เอียงประมาณนี้สินะบึดแล้วว่าโควิดมาไปหาคนเจ็บบึดแล้วว่าน้ำท่วมบึดแล้วว่าโอ้ยทุกคนสิบห้าวิเปลี่ยนสมองคือน้ำจุดบ่ทันคือสมาธิจะจับจุดบ่ทันมันจะเห็นเห็นสมาธิเฮาพังและเวลาเด็กน้อยไปเบิ่งนะก็จะเสียสมาธิและเฮาเองไปเบิ่งนะก็จะเสียสมาธิคือกันจะบ่สามารถโฟกัสจะบ่สามารถเล็งเพ่งเบิ่งตัวที่เฮาอยากเฮ็ดตัวที่เฮาตั้งเป้าหมายไว้ได้ดีย้อนเนี่ยมันไปไวมันจะเห็นให้สมาธิของเฮาพังจับจุดบ่ได้แต่ทุกคนจะมีคำถามหนึ่งขึ้นมาว่าแล้วโซเชียลมีเดียนี่มันเฮ็ดให้แต่เฮาแบบว่า มีผลเสียบ่ผลเดียวบ่มีบ่ผลดีบ่มีบ่ผลดีก็มีคือกันเด้อทุกคนโซเชียลมีเดียมีทั้งผลดีและก็มีทั้งผลเสียต่างแต่ว่าเฮาเองจะเป็นคนกำหนดว่าเฮาสิเลือกเสพในทางที่ลบหรือเสพในทางที่บวกหรือว่าเสพในทางที่เฮ็ดให้เฮารวยหรือว่าเสพในทางที่เฮ็ดให้เฮาเสียเวลาล้าๆบั่นทอนความสำเร็จล้าๆหรือว่าสมาธิพังล้าๆเนาะ โซเชียลมีเดียมีทางดีนำคือเส้นยกตัวอย่างว่าทุกมื้อนี้ทุกคนเริ่มเข้ามายึดถือวิธีทางอาชีพออนไลน์ก็คือการนำใช้ Facebook Facebook Fanpage หรือว่าแม้กระทั่ง YouTube เป็นยูทูบเบอร์หาเงินได้ TikTok หาเงินได้ขายออนไลน์ผ่าน Facebook ก็ได้คือกันเนาะอันนั้นคือเขาเป็นคนกำหนดว่าเขาสิเสพในทางที่บวกหรือลบเนาะดังนั้นสรุปก็คือโซเชียลมีเดียมีทางทางลบและก็มีทางทางบวกต่างแต่ว่าคนเขาจะเป็นคนกำหนดว่าจะเลือกเห็นมันไปในทางใดเนาะแบบนี้ฝากไว้เท่านั้นจ้าเนาะบ๊ายบาย